สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลง ตึ๊ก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  เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเคาน์ดาวน์อยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย อ้าว คนเคาน์ดาวน์หายไปไหนหมดล่ะ กับแกล้มเราเยอะแยะเลย จะเป็นปลาหมอ พี่เอ็น ไอ้หม้อหอยจะไฟดับแล้วเด้อ หอยเชอรี่นะ แล้วก็จะเป็นปากเป็ด ปลาย่างนะคะ หมุดซอมกินเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง หวยก็ไม่ถืกเมื่อวาน แอน โอ้ย <coughs> แอนกลัวน่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ด เป็ดยังไม่เขย่านะ หืม กินอะไรคะ ขอดูหน่อยเด้อพี่เอ็น ปาด เป็ดสามตัว เป็ดเขย่าพี่น้อง กับแกล้มเราเพียบเลย นี่จะเป็นเครื่องดื่มเพิ่นโซดา แอน อ้าว <laughs> รจนาหาย แอนนั่งอะไร ตอง ลูกชายนั่งกินเหล้าอ่ะ ด้วย กลัวเสียงเพลง เสียงเขาจุดพลุเปล่าวะ มา มานี่มา มานี่มาลงมา มา มานี่มา มาเร็ว คือบ่สบายที่จะถืกรถตำเนาะ <coughs> เขาปิดเพลงครับ เพราะว่าเขาถ่ายคลิปเนาะ ใจเย็นครับ ฮะ นี่ก็จะเป็นไฟแล้วนะ น้องผึ้งกับตาเอียวไปอาบน้ำยังบ่มาซ้ำ พาเบิ่งต้นเคาน์ดาวน์นะพี่น้องบ้านนี้
แล้วที่ไหนอ่ะ
พี่เทนไปไหนอ่ะ พี่เทนไปไหน พอเอ็งจะมาไหมนี่น้ำ หืม เอาดูท่านผู้ชมเลย พี่น้องเอ้ย กางมุ้งกันเตรียมเคาน์ดาวน์
มีไหม
ไฟแสงสีเราก็พริบกระพริบ ไม่ใช่ไฟนั่นนะครับ ส่งท้ายครับ
ไฟปีใหม่
ทีมเฮาระเบิดไปกี่กลมแล้วอ่ะ
หลายอยู่กะ
โอ้ พี่เบียร์ไม่มาเลย ต่อไปก็จะเป็นลูกหมานะครับ
กินเหล้ามา
น้องน้ำชื่ออะไรลูกหมาน่ะ
ที่เดินจนหลอนแล้วเนี่ย
กาฟอน
กาฟิว
กาฟิวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงครับหัวหน้า ผอ. อุ้ยลืมเพน ชอบกินสะเดาไหม เอากินกับก้อย
เออลาบเป็ดเนาะ กินกับลาบเป็ด
กับอันนี้ก็ได้กุ้งอ่ะ ลุงนกมาตบตุบตูดนะครับ นอลุง
เกินมันเดินไม่ได้
ลุงห้ามกันขี้มูกไหลเด้อ
เป็นแต่แซ่บค่ะ
ไปตามไม้ลุงอันนั้นน่ะ ไก่เป็ดเขย่า โอ้ กินยังไงจะท้องมันจะแปกจะแตกน่ะเม
มันจะตายน่ะ
เงือบเลยมันเต้นเฮ้ย
มันเดินไม่ได้ดูท้องมันใหญ่
พี่น้องเอ้ยกินน้องพึ่งให้หมากินยังไงจนแบบ อีหลีอีหลอ น้องเทงก็กางมุ้งนอนนะครับกับพ่อพ่อว่าเดี๋ยวเขาดาวเสร็จก็จะเข้าตรงนั้นเลยกับลุงเอ็น
เสร็จแล้วเข้ารู
เข้ารูอะ ฟางแล้วก็มีตรงนู้นน่ะเลือกที่นอนได้เลย ปลามีสารพัดเลยเนาะ เกือบ เมนูก้อยหอยก็ยังอยู่นะครับดึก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 
ไม่ไหวแล้ว
มีทุกอย่างเด้อเครื่องดื่มเราเนี่ย
น้ำกินเลย
ฮะ น้ำ
ก็ได้เลย
นั่นแหละ
เป็นไรลุง
น้ำแข็งก่อน
เอ้านี่ไงจับมาละ นั่น เผ็ดและหยุดไม่ได้เด้อบอกไว้ก่อนเผ็ดเขย่าน่ะ พี่เดน
ปลากุ้งกินอ่ะ
จะนอนนู่นมาลูก ฮะ ไม่เอาฟืนมาใส่ไว้ลุงเดี๋ยวหนาวหนาวอะ
เขาอยู่คนที่บอก
เมย์เสิร์ฟละเสิร์ฟละผัวเล่าแล้วผัวหน่อย มาตั้งไกลลาดลีไม่ได้สักดอกโอ้เสียซื่อหมด ในมือผัวไง โอ้ทหารในวิววิวแล้วเนาะพี่เนี่ย โอ้โห <coughs> มือชงครับมือชง
ช่วงอันดับหนึ่งบ้านตะงอน
ไม่มีใครเลี้ยงนะครับเลี้ยงกันเองครับ มือชงอันดับหนึ่งจ้างมาโดยเฉพาะคืนละเท่าไหร่นะ คืนละบาท
คืนละบาทจ้ะ
ต้องให้พึ่งมันแบบว่าเปิดโซดาตบแปะเลยอะ ตบขึ้นอะ
ไม่ได้เอาอะไรมา
วันนี้ยายดาก็ไม่อยู่นะไปกินโคกสวายเนาะ ญาติเขาอยู่โคกสวายนะวันนี้ยายดา
ไม่มีใครไป
กับแกงมือเลยแค่นี้แหละ แซ่บเด้อ
คือเป็นตาแซ่บ
น้ำแข็ง
กินกับข้าวเหนียวหมดกระติบหนึ่ง นี่ไง
ข้าวเหนียวก็บ่เหลือ
ไม่ หนูขึ้นในใจว่า จะเอามาไว้ย่างตอนดึกๆอ่ะ หมดก่อน
มันขี้แล้ว
พี่มาแก้มาเอง
พี่ไหม
เมย์
เหยียบขี้ตัวเองแล้ว เหยียบอันเองนะ
มันเดินแทบจะไม่ไหวมันอิ่มอ่ะ
มันอิ่มมัน เจาะกลาง
ให้พี่เอ็นกินเมย์ ป้อนผัวหน่อยสิ เห็นพี่นันป้อนเมื่อคืนไหม อีอาย <laughs> เออ เออ เธอมาเอาใจผัวหน่อยเออ คืนนี้น้องเมย์มันจะอยู่สว่างนะครับพี่น้อง
จริงหรือเปล่า
มันบอกป้าแม่มแล้วว่าสว่าง มิวเอระวังงานหลังเด้อปอง เก้าอี้สองอันบอก
ข้าวเหนียวหมดไป หลายปั้น
ข้าวเหนียวป้านอนอร่อยไหม ข้าวเหนียวมันไม่ได้ปนแล้วมันนิ่มไงมันจะอ่อน แค่3 โมงบนที่เรามา4 โมง
เอ้ยอย่าหนุกไปบ้านแล้วเด้อ
ฮะ พูดนะเอาข้าวไปกินหรือไปเอาข้าวอีก เวรกรรม
ได้พี่นนท์ไปหน่อยดิ
จะไปไหน
ไปข้าวเอ็ม
อ้าว กินจะของกินจะลืมหมาเลยเนาะ
มันไม่กินกับข้าว มันกินลูกชิ้นไง มันไม่เอาอะไรแล้ว โอ้เขาหน่อยดูแล
กลับมาเอาจอขยายด้วย
สาวเนาะ
เมื่อกี้ไปหรือมัน
ตอนนั้นอุ้มให้แม่ดูสิลูก อุ้มให้แม่ดูสิ <coughs> ทำไมมันท้องใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่เดี๋ยวก็ท้องแตกตายหรือเว้ย อุ้มมาอุ้มมา <coughs> กินนมทีละหมดไปกล่อง
เดินตรงนี้ระวัง
พี่เห็นลูกวัวยัง
ยังไม่เห็น
พี่ก็เห็นแต่เมื่อวานนิดเดียวเออวันก่อน
ถ่ายรูปได้ดูแต่มันไม่ชัดเลยก็จะพาไปดูตัวจริงอยู่ไกล
สีน้ำตาลใช่ไหม
แดง
สีแดงบ่เฮ้ยพี่เอ็น
สีออก
น้องน้ำออกลูกออกเร็ว
เอ็นเนี่ยว่าดื้อ
บอก
อยู่
มันร่อน
มันร่อนจะดื้อเหรออย่างกับเด็ก
มันจะดื้อเหมือนเด็กน้อยเนาะได้ ถึงเดือนเลยบ่ลุงเดือนหนึ่งบ่
เดือนแล้ว
พี่นอนไป24พฤศจิกา มันแล้วมันก็25ใช่ไหม
ก็อย่านอน
ได้เดือนหนึ่งกว่า
อย่านอนไปได้เท่าไหร่ก็มันก็ออก
ๆไวเนาะแป๊บเดียวได้เดือนปลายแล้ว ตัวเมีย
แม่มันยังจำอยู่ได้เล่นเรื่องนี่มันยังหัน
มันไม่ดื้อลิลลี่อ่ะ
ไม่ดื้อหรอก
พี่เอ็นหาเงินมาเอาเด้อ
ไม่มีอะไรจะหาเอาแล้ว
<laughs> เอาตัวมาจำกับหนูไป
ทางนู้นก็พอทางนู้น
เอามันเข้าตะกร้าลูกไป เอามันเข้าตะกร้า พอดีติดกับไอ้ต้นสะเดาแล้วไฟเขาก็เลย
งาม
ไฟกระพริบ เอามานอนลูก
เอาขามาลงสิ
เอาขามาลงด้วยลูกค่ะ เอาลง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  <coughs> อืม อืม อืม
จะเริ่มเจียยม
วาสนาแกดีนะได้ผัว
ฮะ
วาสนาแกดี แต่เนาะทุกวันนี้ดูไม่ได้
นี่ นู่นน้ำจิ้มข้างหลังนะพี่เอ็นมากินกับปลาน่ะ กับแกมีหลายอย่างจนจะไม่รอดตรงเนี้ย
อื่นๆนะ
ปลาย่างก้อยกุ้งเป็ดเขย่า
ต้มเปื่อยต้มได้นะ
แล้วก็
ไว้กินพรุ่งนี้
เอ๊ะไปหน้าอะไรโตมากินหน่อยวะ ฮะ
ต้มเปื่อย มันต้องอุ่นตัวเจ๊เอาให้จะได้เป็น
ไม่อร่อยหรอกเจ้าต้มเปื่อยเจ้าเนี้ย ที่อร่อยอยู่ไอ้แต่ก่อนแม่ตาเตี้ยๆน่ะ ที่ขายเชื้อเพลิงอ่ะ อร่อย เที่ยงคืนใช่ไหมเนี่ยเราเขาดาว ตุ้มตำตุ้มตำเนาะ สุขสันต์วันปีใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่เราไม่มีผู้เลย ทางเมืองไม่มีมั้ยนี่ อ้าวปลากระโหลกคาราโอเกะอยู่บ้านนี่ ทางไหนทางไหนทางไหนโคกสวายมาเพิ่ง ว้ายสุขสันต์วันปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ย <laughs> ปียะวะ
ไปจุดมาทางนี้มา
อุ้ยจะฆ่าเมียเหรอ เพิ่ง <laughs> โอ้
ส่งท้ายเมียเก่าต้อนรับเมียใหม่
เอออะไรวะ สุขสันต์ปีสุขเอสุขไทย ยังก็พี่น้องเว้ยลิ้นกับพัก สุขสันต์วันปีใหม่นะพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบ้อสุขุสุขคนเด้อ เฮงๆรวยๆเนาะ หนูเล็กก็มาตอนส่งท้ายกับพวกเรา <coughs> อยู่กัน จะทอดวันปีใหม่เนาะ ที่ว่าลุกๆไปนี่มี
วันนี้ไม่เคยเมาเลย ไม่เมาเลยแหละ
โอ้ไม่ใช่จริงด้วยแหละไม่เมาสวัสดีค่ะหนูเล็กตอนเที่ยงคืนนะลูกนะ ขอให้หนูสวยๆแล้วก็ รวยๆกว่าเก่าเด้อ หนูเลิกงาน
ยิงดิ
ไอ้ยุ้ย แค่นี้เองเหรอ เอ้าว่ามีปะเออ สวยค่ะ
ของพี่แมว ของพี่แมวหรือของพี่ต่อ
มีลูกเดียวเหรอ ของเรานะคะ ซื้อลูกพลุบ่ได้พี่น้องเอ้ย ของเราหมดแค่นั้นบ่
หมดแล้ว
มีสองลูกเองนะ อุ้ย กระจอกแท้พวกเราน่ะ
มีสองลูกเหมือนไอ้นี่เลย
เหมือน <laughs> แกไม่ได้เขาดำเขาดาวเขาเลย แกมนั่นหลับเลยพี่น้องเอ้ย หลับไปหลับเลย เออ หมดแนวกันเสร็จแล้วเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เออ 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 เออ
เมาดิบ
เออ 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 ไปแล้ว สบายดี